หลายคนถามกันเข้ามานะคะว่าไหว้พระเนี่ยต้องขอพรด้วยหรอนะคะซึ่งไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะไหว้พระมาห้าปีสิบปีแล้วไม่เคยขอพรเลยค่ะคุณแม่จำเป็นต้องขอพรด้วยหรอคะ การขอพรคือเหมือนกับการที่เราอะค่ะไหว้ญาติผู้ใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นพระนะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะท่านก็คือญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะแล้วเวลาตอนที่เราอะกราบไหว้นอบน้อมท่านนะคะเราขอความเป็นสิริมงคลค่ะคำอวยพรของท่านเปรียบเสมือนนะคะพรอันมงคลนะที่มาทำให้ชีวิตของเราอะค่ะได้พรอันดีงามนะฉะนั้นการขอพรถือว่าไม่ผิดนะคะก็คือขอความเป็นสิริมงคลในการใช้ชีวิตนี่แหละนะคะเราต้องบอกนะคะว่าการขอพรอะไม่ได้โลภหลายคนก็จะมีความคิดว่าเฮ้ยขอพรเนี่ยโลภหรือเปล่าต้องบอกเลยนะว่าไม่ได้โลภเพราะการขอพรเหมือนกับการที่เราตั้งเป้าหมายว่าเราอะตั้งใจแล้วนะว่าปีนี้จะทำเป้าให้ได้สิบล้านบาทนะคะแต่การขอพรของเราเหมือนกับการตอกย้ำเป้าหมายเราว่าเราจะเอาอะไรในปีนี้นะคะเหมือนกับตั้งเป้าหมายแล้วตอกย้ำในการที่เราขอพรองค์เทพเทวาไปด้วยนะคะก็ขอพรอันประเสริฐไงนะคะจากองค์พ่อพิฆเนศอย่างเงี้ยพ่อก็บอกอ่าได้ตามนั้นลูกแบบนี้เป็นต้นนะคะแต่การขอพรของเราคือเราขอแล้วเราไม่ได้นิ่งเฉย เราไม่ได้นอนอยู่เฉยๆนะคะรอให้เงินสิบล้านร่วงลงมาจากฟ้าไม่ใช่นะคะแต่การขอพรของเราคือตอกย้ำเป้าหมายเราแล้วก็ลงมือทำงานนะด้วยใจที่เข้มแข็งด้วยสติปัญญาที่ท่านมอบให้นะคะด้วยหัวใจนะคะที่อดทนเพียรพยายามนะมุมานะที่จะทำให้คำขอพรเป้าหมายนั้นสำเร็จแบบนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการขอพรต่างกับการที่ขอถ้าหากจะโลภก็คือคนที่ขอให้ถูกหวยคนที่ขอให้ถูกหวยองค์พ่อเจ้าขาขอให้ลูกถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแบบนี้เป็นต้นนะคะเอาจริงๆคนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเขาต้องทำบุญกันมาแล้วหลายภพหลายชาตินะคะเขาจึงถูกได้อย่างง่ายดายเพราะฉะนั้นการที่เราขอเราก็ต้องดูไงการขอพรต้องขอไม่เกินกำลังบาปกำลังบุญของเรานะแล้วพรที่คุณขอมันจะได้นะคะอย่าไปขออะไรที่มันแบบโอ้โหมันเกินไปอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราขอปุ๊บอะค่ะเราก็ทำขอด้วยทำด้วยนะคะมันจึงเกิดผลลัพธ์นะคะแต่ไอ้โชคลาภมันคือของแถมโชคลาภมันคือของแถมจริงๆความร่ำรวยคือของแถมโชคลาภคือของแถมแต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็ต้องทำไงนะคะสิ่งที่ต้องทำงานเราต้องทำงานไงเออแต่ถ้าเกิดท่านให้โชคลาภเราคือของแถม แบบนี้เป็นต้นถ้าเราวางใจแบบนี้ปุ๊บอะค่ะเราจะได้ไม่ต้องไปหวังพึ่งโชคลาภโดยที่เราไม่ทำงานเลยตัวแม่นกเองอะค่ะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าทั้งชีวิตนะคะถูกหวยไม่เกิน สี่ห้าครั้งในชีวิตนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าตัวเราเองอะค่ะที่ร่ำรวยสำเร็จได้เกิดจากการลงมือทำงานทั้งหมดเลยนะคะโชคลาภคือของแถมค่ะเพราะฉะนั้นนะคะลงมือทำงานขอพรอันประเสริฐจากองค์พ่อขอพรอันประเสริฐจากพรหมเทพเทวาขอพรจากพระนะคะอะไรต่างๆนี่แหละขอสติขอปัญญาขอความรู้นะคะขอพรอันประเสริฐนะคะสิ่งเหล่านี้แหละค่ะก็จะคำคำขอพรของเราที่เราขอท่านใช่ไหมท่านให้พรเราก็ถือว่าเป็นมงคลในชีวิตนะทำให้เราเนี่ยมีแรงกายมีแรงใจที่จะทำงานนั้นนะให้สำเร็จค่ะนะเพราะฉะนั้นถือว่าไม่ผิดค่ะ